มารีวิวนะครับสตั๊ด Mizuno นะครับผม ใส่เป็นครั้งแรกครับ ราคาไม่รู้ เพราะว่าไม่ใช่ของเราของเด็กเด็กทิ้งไว้นะครับ ยี่ห้อสุดฮิตครับ Neo Morelia ใส่ไปครั้งแรก ปกติใส่ Adidas หรือ Nike นะ พอใส่ Mizuno รู้สึกแบบ คือสวยนะ รูปร่างสวย มันเป็นนก แล้วก็หนังมันนิ่มดี น่าจะเป็นพวกหนังหายากอะที่ไม่ใช่หนังสังเคราะห์เป็นพวกหนังสัตว์อะนะครับ ขยายขยายกับเท้าผมเร็วมากเลยนะ รุ่นเนี้ย Mizuno Morelia Neo เนี่ย ขยายกับเท้า คือไม่ใช่รองเท้าผม แต่เป็นไซส์ใช่ไหมแต่พอใส่เนี่ยใส่เล่นไปไปวันเนี้ย มันขยายเลยเห็นไหมอันนี้อยู่หนามบอลครับ เสียงนี่ก็เขาก็เตะกันอยู่เนี่ยสองข้างขยาย ข้อดีของรองเท้าที่เป็นแบบหนังวัวหนังควายหรือหนังจิงโจ้นะ หนังสัตว์อ่ะ ก็คือมันยืดหยุ่นไงมันเป็นมันเป็นสัตว์อ่ะ มันเป็นหนังอ่ะ มันเป็นหนังแท้นะครับ เนี่ย ปุ่มก็สวยดี ใส่สองคู่ให้ดู นี้ ปุ่มสวย ปุ่มสวย ปุ่มดี ปุ่มสั้นนะครับ ข้างข้างล่างก็ทำดี งานท็อปก็โอเค มีกิมมิกก็คือมีผูกเชือกกับไอ้ตรง เนี่ย ตรงลิ้นให้มันติด ให้ตัว Mizuno มันมันขึ้นมา มันจะมีสีน้ำเงิน สีดำ สีขาว ผมไม่ได้เลือกสีขาวนะ ของเด็กเด็กมันทิ้งไว้ก็เลยมาใส่ แล้วรู้สึกชอบมากนะครับ เบาคล่องตัว แถมยิงได้ด้วยวันนี้ยิงหนึ่งประตูครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่กำลังเลือกสตั๊ดใช้นะครับ ก็มีขายตามในเว็บทั่วไป เนี่ย รุ่นเนี้ยมิ Mizuno Mizuno Morelia Mizuno Morelia Neo Professional Model เขาบอกว่า Professional Model ก็คือเป็นแบบรูปแบบมืออาชีพ เป็นโมเดลของมืออาชีพ นี่คราวนี้ให้ดูเขาเตะบอล นี่เห็นไหมสนามบอลเนี่ยเตะบอลเต็มเลยเห็นไหมนี่สวัสดีครับ